จิรัฏฐ์บอกต่อให้ได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 แต่คนก็ไม่ลืมเรื่องชั้น 14 จิรัฏฐ์สงสารเกษียณนิดในสภามีแต่องค์รักษ์พิทักษ์นักโทษต่อให้ได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 คนก็ไม่ลืมเรื่องชั้น 14 วันที่ 13 มกราคม 67 นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียังรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจว่าการก้าวเดินและการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรทั้งงบประมาณแลนบริดจ์หรือเงินดิจิทัลวอลเล็ตคือจะมีนายทักษิณคนชั้น 14 เป็นตัวแปรแทบทุกเรื่องโดยไม่ได้ตัดสินใจตามอุดมการณ์หลักการหรือผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก แต่สถานการณ์ที่ตนตกใจคือเริ่มเห็นชัดแล้วว่าปกติการเมืองในสภาจะมีองครักษ์พิทักษ์นายกแต่ณตอนนี้ไม่มีจะมีก็แต่องครักษ์พิทักษ์นักโทษจริงหรือไม่ในวันที่มีการอภิปรายงบประมาณวาระที่1นายเศรษฐาทวีสินนายกและรมว.คลังเป็นคนที่น่าสงสารมากโดนฝ่ายค้านอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์ถูกด่าหนักเละเทะแต่ไม่มีใครปกป้องนายกเลยต่างกับอีกด้านจะมีคนอยู่ประมาณ 3-4 คนนั่งเฝ้าเป็นองครักษ์พิทักษ์นักโทษไม่ยอมออกจากสภา นายจิรัฏฐ์กล่าวว่าอย่างไรก็ตามเชื่อว่าเรื่องนายทักษิณที่ชั้น 14 พรรคเพื่อไทยคงใช้วิธีเงียบไปเรื่อยๆเพราะเชื่อว่าไม่น่ามีใครทำอะไรได้แต่ตนขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าต่อให้คนจะได้ 10,000 บาทจากโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็จะไม่ลืมและก็ไม่เลิกพูดเรื่องคนชั้น 14 อยู่ดีแล้วตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงิน 10,000 แล้วนี่คือความเห็นส่วนตัวของตนและเชื่อว่ารัฐบาลพยายามจะหาผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมากลบข่าวนายทักษิณให้ได้เพราะทุกอย่างมีนายทักษิณเป็นตัวแปรอย่างที่บอก